จะดักอยู่แต่ผมไปวางแบบ เหนือลูกมันสูง
ส่วนหนึ่งเป็นอันนี้คือปลายเหตุแล้ว
ใช่แล้วผมเหมือน ครับ
คิดว่าสาเหตุเพราะอะไรเราถึงเตะโดนตรงนี้
แล้วก็การวาง
ถูกต้อง
เท้าวางผมมัน
ถูกต้อง ดูนะ ยิงผลยิงบนไปถึงว่ายิงโดนส่วนบนของลูกเพราะว่าเท้าที่เราวางเนี่ยเราวางห่างไปเนี่ย มันเอื้อมเตะมันทำให้เราเตะโดนยอดของลูกถูกป่ะ ตรงเนี้ยเนี่ยจังหวะที่เราเตะเนี่ยเห็นไหมปลายเท้าเราขึ้นมันก็เดินโดนตรงนี้แต่ถ้าเราวางถึง เนี่ยมันก็โดนตรงนี้ สองข้างเหมือนกันเนี่ยดูนะใครก็แล้วแต่ถ้าวางเท้าห่างอย่างเงี้ย มันก็โอกาสบดทุกคน เพราะนั้น จุดโฟกัสคือวางตรงนี้ใกล้ๆเราเตะตรงนี้ให้ได้อย่า เผลอให้บอลวิ่งหนีเราไปแล้วเราเตะตรงนี้ เนี่ยทุกครั้งที่มันหนีเราไปตามมันไปจังหวะสุดท้ายก็ต้องเห็นไหมก็ต้องวางใกล้ลูกเข้าไว้ไป เมื่อกี้พาไป3ดีขึ้นมานิดนึง มาตรฐานคือ8ลูกนะ นี่ขนาดเดี๋ยวลูกไปเลียดนะ มันมีลูกโด่งมาอีกถูกป่ะ จับบอลยากอีก